ตอนที่สาม Retribution การลงทัณฑ์ เอาละครับผมมาอยู่กันต่อนะครับกับ A Plague Tale Innocence นะครับ ตอนที่สามกันแล้ว
Look, Amicia.
ดูเซียมีเซีย
I... I'm coming.
โอเค เดี๋ยวข้ากำลังไป เราหนีจากชาวบ้านมานะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโบสถ์เรียบร้อยแล้ว มา Exploration ครับผม สำรวจโบสถ์กัน
Whoa.
ว้าว ไหนจะลูก อ๋อนี่เหรอ
Why are there candles?
ทำไมมีเทียนเพียบเลย
The candles are
อะ เทียน พวกนี้
to show that you're thinking of someone.
เอาไว้ แสดงว่าเรากำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่ง
Oh, can I light one?
ข้าจุดได้หรือเปล่า
If you want to,
ก็ได้นะแต่อย่าเผาตัวเอง
don't burn yourself.
แล้วกันล่ะ
Thank you.
ได้เลย โอเค จุดไปเลยลูกนะครับ อธิษฐานไว้เนาะ
For Mummy and Daddy.
เพื่อท่านแม่และท่านพ่อ
Watch over them.
ดูแลพวกเขาด้วย โอเคนะครับเนาะ เราสูญเสียทั้งคู่ไปตั้งแต่ part แรกเลยนะครับ ใครยังไม่ดูก็กลับไปดูก่อนนะครับวันนี้ มา สำรวจโบสถ์กันต่อ
It's funny, the sound here.
แปลกจังเลย เนี่ย เสียงที่ นี่
There's an echo.
เสียงมันสะท้อนน่ะ
Hello!
ฮิวโก้
Hugo, there might be people here.
จะตะโกนทำไมเนี่ย
Oh.
ถ้าเกิดมีคนขึ้นมาล่ะ เด็กคนนี้มันอยากรู้อยากเห็นไปหมดเหลือเกินนะฮะ มา แอลกอฮอล์นะครับสองอัน เราสามารถเก็บของตามทางได้เนาะอันนี้นะครับ เอาไว้คราฟของ อ่ะ สามเหลี่ยม สักการะก่อน
Forgive me for
ให้อภัยข้าพเจ้า
the evil I have just committed.
กับสิ่งชั่วร้ายที่ข้าทำ
I never...
ข้าไม่เคย
Amicia,
อามิเซี ย
you're really squeezing me.
เจ้าบีบมือข้าอยู่นะ
Sorry.
อาจจะขอโทษจ้าลูก <laughs> บีบซะแน่นหนาเชียว เรียกว่าเป็นการสารภาพบาปอย่างหนึ่งเนาะสำหรับศาสนาคริสต์นะครับอันนี้ เอ๊ะนี่อะไรเอ่ย
Oh, a necklace.
มีสร้อยคอด้วย
It's a rosary.
สร้อย กางเขนน่ะ
What's it for?
เอาไว้ทำอะไรเหรอ
Praying.
เ อาไว้สวดมนต์
Can I use it to talk to Mummy and Daddy?
ข้าสามารถใช้มันคุยกับ พ่อและแม่ได้ไหม
We'll do it together.
ไว้ก็ทำด้วยกันนะ แล้วก็ฝั่งนี้ล่ะ อ๋อมีประตูอยู่แต่โดนบล็อกไว้นะฮะ
A barricade.
Why have they done that?
ทำไมพวกเขาทำอย่างนั้นล่ะ
To stop someone from getting in or out.
เพื่อเอาไว้หยุดใคร สักคนหนึ่ง ที่จะเข้าหรือออก โอเค เราเข้าไปไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปที่อื่นละ ตรงไหนวะเนี่ย ผมก็จำไม่ได้เลยเหมือนกันว่าต้องต้องต้องไปไหนต่อ ตรงนี้มีผ้าอยู่ อ๋อ นี่ไงบันได เจอละ
Hey, look!
ดูนั่นสิ
There's a broken window and a ladder.
หน้าต่างพังพร้อมกับบันได
Could be our way out.
อาจจะเป็นทางออกนะ
Climb up.
I hope it doesn't break like the other one.
ไปปีนไป ห วังว่ามันจะไม่พังนะ
It won't, Hugo. Trust me.
ไม่หรอกฮิวโก้ เชื่อข้าเถอะ
Amicia, there's someone there.
อามิเซีย มีคนอยู่นี่ เด็กๆ พวกเจ้าทำอะไรที่นี่เนี่ย
We need help!
ท่านบาทหลวงคะเราต้องการความช่วยเหลือค่ะ ไปซะ ที่นี่มันอันตรายเกินไป พวกเจ้าไม่มีธุระอะไรที่นี่หรอก
Wait, please, it's important!
เดี๋ยวก่อนค่ะ ได้โปรดมันสำคัญ
We should go and talk to him.
มาก เราต้องไปคุยกับเขาก่อนนะ โอเคปะวิ่งไปเลย ครับจังหวะนี้
Is he the one who knows where Laurentius is?
เขาเป็นคนที่รู้หรือเปล่าว่าลอ เรนเทียสอยู่ไหน
It has to be him. It has to.
มันต้องเป็นเขาแหละ
Oh, they've broken everything.
โอ้พวกเขาพังทุกอย่างหมด เลย
What's going on here?
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
Perhaps they're building bigger beds?
บางทีพวกเขาจะ สร้างเตียงที่ใหญ่กว่ามั้ง
I don't think that's it.
ข้าว่าไม่ใช่นะ เละไปหมดเลยที่นี่นะครับ อารมณ์เหมือนมีชาวบ้านเนาะที่เราเจอ part ที่แล้วนะครับ เหมือนจะมาบุกที่นี่นะ แล้วก็พังข้าวของเสียหายนะฮะ เหมือนจะไม่พอใจมั้งนะครับที่เอ่อโบสถ์แห่งนี้เป็นต้นเหตุมั้งอันนี้ เหตุการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป ลงมาข้างล่างต่อ
I know that smell.
ข้าจำกลิ่นนี้ได้
Medicinal herbs.
สมุนไพร รักษาโรคน่ะ
The monks must have put them in the water to purify themselves.
นักบวชเขาใช้มันเพื่อไว้รักษาตัวเอง
Mother used to do the same.
ท่านแม่ก็ทำเหมือนกัน แอลกอฮอล์นะครับ มาสี่ทับแปดละ เราไปกันต่อ และตรงนี้ หนังสัตว์นะครับผม เลเฟอร์ แล้วก็ท่านบาทหลวงคะอยู่ไหนคะ ไม่เจอเลยตรงนี้ เดี๋ยวแวะของเก็บของกันแล้วกัน เมื่อกี้เห็นของแวบๆตอน cutscene นี่ไง ได้นี่ครับผม saltpeter ผมวันนี้เรียกว่าเกลือเนาะอันนี้ เกลือสมุทร
Flowers. They're so pretty.
ดอกไม้ สวยจังเลย
They're carnations.
ดอก คาร์เนชั่น
We had some in my herbarium,
เรามีนะที่แปลง ดอกไม้น่ะ
but those ones are prettier.
แต่ดอกนั้น สวย กว่า
Hugo, we have to keep moving.
ฮิวโก้เราต้องไป กันแล้วนะ
Wait, wait, come here.
เดี๋ยวก่อนสิ มานี่ก่อน
What?
It will protect you,
อะไร มันจะปกป้อง
and is pretty too.
พี่ แล้วมันก็สวยด้วย
Oh, all right.
<laughs> โอ เคฮิวโก้
Now we can go.
Thank you, Hugo.
นาลาครับผม
You're welcome.
เรียกว่าทัดดอกไม้นะฮะ โอเค ตรงนี้มีของนะครับ เก็บขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ผมดูหรือยังว่าหาก่อน อ่า ยังไม่ได้ดู ตรงนี้ก็มีของนะครับ มีเชือกแล้วก็มีซัลเฟอร์นะครับ หกทับแปดละ เข้าไปข้างในกันต่อ ไหนดูซิบาทหลวงไปทางไหน ตรงนี้หรือเปล่า อ่า นี่ไงเจอละ
Father.
ท่านคะ
You again.
เจ้าอีกแล้ว เหรอ
I told you to leave.
Just a moment.
บอกให้ไปไง
Just a...
You have no idea.
ขอเวลาแป๊บนึงค่ะ เจ้าไม่รู้อะไร หรอก
Leave while you still can.
หนีไปซะขณะยัง ทำได้
Someone has to help us.
ได้โปรดค่ะ ต้องมีใครสักคนช่วยเรา
Do it for him at least.
ทำเพื่อเขาหน่อยค่ะอย่างน้อย
The Robert de Rune
สร้อยคอ
coat of arms.
We are his children.
โรเบิร์ตเดรูน เราเป็นลูก เขาค่ะ
We are looking for Laurentius, the doctor.
เรากำลังตามหาลอเรนเทียส
Do you know him?
คุณหมอ ท่านรู้จักเขาไหมคะ
Yes, yes, I know him.
ใช่ใช่ข้ารู้จักเขา
And I know he used to look after your family.
และข้าก็รู้ว่าเขาเคยดูแลครอบครัวเจ้าด้วย
He spoke of you.
เขาเคยพูดถึงเจ้ามาก่อนนะ
I am Father Thomas.
ข้าคือบาทหลวงโทมัส
Your presence here is
การที่พวกเจ้ามาที่นี่
not a good sign.
แสดงว่าเกิดเรื่องไม่ดีแน่
The Inquisition.
พวกทหาร ค่ะ
They came and they...
พวกเขาเข้ามา แล้วก็
I can imagine.
ข้าคิดออกแล้ว
But what is happening here
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่เนี่ย
is far worse.
มันเลวร้ายยิ่งกว่านั้น เยอะ
You must leave immediately,
พวกเจ้าต้องไปกันแล้ว เดี๋ยวนี้
or you will die.
ไม่งั้นพวกเจ้าตาย
Father, the villagers wanted to kill us.
แต่ท่านพ่อ คะ พวกชาวบ้านต้องการจะฆ่าเราเหมือนกัน
Oh, they're mad.
พวกเขาบ้าไปแล้วพวกเขาบ้าไปแล้ว
They're mad. I... Oh, Laurentius, Laurentius.
ลอเรนเทียสลอเรนเทียส
No, I, I, I cannot leave the church.
ไม่ ข้าออกจากโบสถ์นี้ไม่ได้
An exit.
แต่มันมีทางออกอยู่ ผ่านตรง
Through the crypt of the Three Saints.
สุสานใต้ดิน ของนักบุญทั้ง สาม
It may not be too late.
บางทีอาจจะไม่สายเกินไป
I shall try to put you on the path to Laurentius's farm, but
เดี๋ยวข้า พยายามจะหาวิธีพาพวกเจ้าไป ยังฟาร์มของลอเรนเทียสนะ
after that,
หลังจากนั้นก็
may God watch over you.
ขอให้พระเจ้าคุ้มครองแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวก่อน
All seems calm for the moment.
ตรงนี้ยังปลอดภัยอยู่นะ เข้ามาก่อน ทำไมถึงบอกว่ายังปลอดภัยชั่วคราว แปลกๆละ ปิดประตูซะ
Above all, be sure to stay in the light.
เอาละ ให้แน่ใจนะว่าอยู่ในที่ที่สว่างเอาไว้
Father,
ท่านบาทหลวงคะ
why are there crosses on the village doors?
ทำไมถึงมีกากบาทอยู่ที่ประตู หมด เลยล่ะ
Is it really the plague?
มีโรคระบาดเหรอคะ
It started with bites
มันเริ่มจาก การกัด
during the night.
ในตอนกลางคืน
Then the sickness spread.
หลังจากนั้นโรคก็เริ่มแพร่ ระบาด
First in families, then to everyone.
เริ่มจากครอบครัว แล้วก็ไปยังทุกคนเลย
Fever, boils.
มีไข้ ตัวไหม้
People started dying.
แล้วก็เริ่มตายไปทีละคน
And when we finally found out where it came from,
และเมื่อเรารู้มันมาจากไหน
oh, it was already too late.
มันก็สายเกินไปแล้ว
And
แล้ว
where did it come from?
มันมาจากไหนคะ
We're nearly there.
เราใกล้ถึงแล้วล่ะ
Brother Morel should be here.
ภรดาโมเรลน่าจะมาถึงที่นี่
We are the last two remaining.
แล้ว เราเหลือแค่สองคนที่นี่ โอเคก็ยังดีที่ยังเหลือสองคนนะ เรายังพอมีหวังในการไปตามหาลอเรนเทียสอยู่ แต่ทางมาสะดวกไหมเนี่ย ไม่แน่ใจ เลย
Brother Morel,
ภรดาโมเรล
stay here.
อยู่นี่ก่อนนะ ไปตามหาแป๊บ ผมจะเป็นห่วงบาทหลวงมากเลยอันนี้
Brother Morel.
ภรดาโมเรล
Brother?
ภรดา ไม่มีการตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก เอ๊ะเดี๋ยว
What is the matter?
เจ้าเป็นอะไร
Father?
ท่านบาทหลวงคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อือหือเทียนดับไปละ
No, no, no.
ไม่ไม่ไม่ มาแล้วจ้า พระเอกเกมนี้
No.
ไม่ โอ้โหแล้วเดินช้าเหลือเกิน จะหนีไหวไหมเนี่ย เร็วเอาไฟมา โอ้โหไม่ทันแล้วครับโดนกัดไปแล้ว กลายเป็นอาหารหนูเรียบร้อยครับบาทหลวง เนี่ยแหละฮะนอกจากมันจะเป็นพาหะแพร่เชื้อแล้วนะครับ มันสามารถกัดกินสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะครับให้ตายได้นี้ แล้วมันมากันเป็นฝูงขนาดนี้โอ้โหเยอะมากจริงๆ โดนเข้าไปยังไงก็ไม่รอด
Stay close to me.
They ate him, Amicia!
พระเจ้าฮิวโก้โยมข้า
They ate him!
ไว้ พวกมันกินเขาทั้งเป็นเลย
Where did they come from? How can there be so many?
มันมาจากไหนเนี่ย ทำไมมันมากันเยอะเหลือเกิน ไหลเป็นน้ำตกเลยเว้ยอันนี้
Everywhere!
อยู่ทุกที่เลย
The light!
แสงสว่าง
They're scared of the light!
พวกมันกลัวแสงสว่าง อันนี้นะคือสิ่งที่มันกลัวนะครับ
It's, it's a nightmare!
นี่ก็ฝันร้ายเลย
Back outside, Amicia!
เราต้องออกไปข้างนอกนะอามิเซีย
I know! Keep moving!
ข้ารู้เราต้องไปกันต่อ เอ้ยนี่ไงพาราดา
It's a monk, the other brother.
นี่มัน นักบวชนี่นะ พี่ชายคนโตของเขา โดนกัดไส้แตกไป แล้ว
We're going to have to climb up.
เราต้องปีน ขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวข้าต้องวางคบไฟก่อน
I'll have to put the torch down.
No, please!
ไม่ได้ โปรด
Calm down. There's a torch holder.
ใจเย็นซิ มันมีที่วางอยู่
We'll still have light.
ยังมีแสง สว่างอยู่นะ
But then what?
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปล่ะเราก็ต้องไปหาอะไรมาแทน
We'll find something.
เออนี่ไงเจอไม้แล้วโอ้โหเข้ามา อีก
Understand why there are so many fire. We need some fire.
นี่ไง ไฟเจอไฟแล้ว
The wood will burn quickly.
ไป
We have to hurry.
ไม้จะเผาไหม้เร็วมากฉะนั้นต้องไปกันให้ไวหน่อย
Go away!
ถอยไป
Go away!
ชูถอยไป
Calm down, Hugo. The light will protect us, all right?
ใจะเย็นนะฮิวโก้ แสงสว่างจะปกป้องเราเข้าใจไหม
All right.
ไปดีขึ้นบันไดตรงนี้เลยครับ หนู โคตรเยอะเลย
So that's the plague. Rats.
นี่สินะต้นเหตุโรค ระบาด
The priest spoke of a way out, through the crypt.
พวกหนู นี่เอง บาทหลวงพูดถึงทางออกด้วยสุสานใต้ดิน
Amicia!
นี่ไงรูปปั้นทั้งสามอ้าวเฮ้ย
The three statues!
The crypt of the Three Saints.
หนูมาอีกแล้ว
It's the exit the father spoke of.
นี่แหละทางออกที่บาทหลวงพูดถึง
We have to find another way.
แต่ว่าต้องหาทางอื่นไป เดินตรงไปไม่ได้นะครับหนูเพียบโอเคเก็บผ้ามาแล้วก็ ต้องปีนในฝั่งนี้โอเคพี่ช่วยเจ้านะได้เลย
I'll give you a hand. Right.
อ่ะเข้าไปข้างในก่อนโอ้โหหนูเพียบ อืม อ๋อนี่กระถางไฟตรงนี้ เราต้องเอานี้ลงมาครับ ใช้สลิงโยนเข้าไปนั่นแหละเรียบร้อย
They've eaten them all.
พวก เขากินเขาหมดเลย
Try not to look.
อย่ามองแล้วกันนะ
We can't do anything for them now.
ตรงนี้เราช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้แล้วล่ะ
I know.
มันเลวร้ายเหลือ เกิน
Come on.
ข้ารู้จ้าข้ารู้ ประตูตรงนี้ล็อกไปไม่ได้ก็ต้องไปฝั่งนี้แทนโอ้โหหนูเพียบเลยเว้ย เอาไงดีวะ บันไดก่อนแล้วกัน เจ้าไปก่อนเลยนะได้เลย
Yes.
ปีนบันไดขึ้นไปข้างบนตรงนี้น่าจะปลอดภัย มันน่าจะขึ้นมาไม่ได้ อ่าเก็บของนะครับ เกลือสมุทรซอเพเทอร์แล้วก็ โอเคหนังสัตว์นะครับสองอันละ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวต้องใช้กระถางตรงนี้นะครับ ตัดโซ่ลงมาได้เลยจัดไปนั่นแหละเรียบร้อย
Right, we'll pass at the same time.
โอเคทีนี้ต้องไปกันให้ไวหน่อยแล้วกันนะ ข้างในเหมือนจะมีของเลยนะอันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูแล้วกัน แต่มันต้องกะจังหวะให้ทันกับตัวกระถางเลยเนาะอันนี้ไม่งั้นโดนหนูแทะแน่นอน สวยแน่ๆ
I'll go first.
Uh-huh.
แต่ข้าลงไปก่อนนะ แล้วเจ้าก็ตามมานะลูกโอเค เออผมจะข้ามไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ต้องรอจังหวะที่นี่ครับกระถางกลับมาก่อนโอเค ใจเย็นใจเย็น จะทำกันอย่างใจต้องนิ่ง โอเคไปวิ่งไปเลยลูกตรงนู้น นั่นแหละ เข้าไปข้างในก่อน ตรงนี้น่าจะปลอดภัย หนูไม่น่าเข้ามา
What is it? Can we use it on the rats?
นี่มันคืออะไรใช้กับหนูได้หรือเปล่า
No, it smells of beer.
ไม่ได้หรอกมัน คือกลิ่นเบียร์
They must have brewed it.
พวกเขาน่าจะต้มเอาไว้ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มของยาวๆเลยครับอันนี้มาได้เชือกมานะครับ หมดละเรียบร้อยโอเค กลับไปเผชิญโชคกันต่อแต่ต้องรอครับกระถางกลับมาก่อน โอเคกลับมาแล้วไปโดดไปเลยลูก let's go เร็วเข้าเร็วเข้า ออกขวา
They're making too much noise.
ไปเลย
Too much noise.
เสียงมันดังเกินไป
Hugo,
ดังเกินไปแล้ว
calm down.
ฮิวโก้ใจเย็นก่อน ตั้งสติไปลูก แล้วเราจะรอดนะอันนี้ เออนี่ไง workbench พอดีเลยโอเคมาอัปเกรด skill กันดีกว่า ไหนดูซิอ่าที่อัพได้ตอนนี้ก็คือสามารถอัพตัวกระเป๋าได้นะครับจะสามารถเพิ่มความจุนะครับได้ถึงสิบสองชิ้นด้วยกันเนาะอันนี้โอเคสำหรับตัวอ่าวัสดุอุปกรณ์นะครับ
This should make things a little easier.
เรียบร้อย ทีนี้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นเยอะนะฮะโอเค มาตรงนี้ละ
No rats.
ไม่มีหนูเลยซัมเมอร์ไหลล่ะ <laughs> มาแล้ว
The light, quickly!
I don't see any torches.
ไปที่ ไฟก่อน
How can we? Uh, what are we going to do?
ตรงนี้ไม่มี ไฟเลย เราจะไปยังไงดี เราจะไปยังไงดี ตรงนี้ผมมันจะมีแฮมอยู่เนาะ สับลงมานี่เลยนั่นแหละ
That seems to keep them busy.
ล่อหนูได้อยู่
Are you sure?
โอเค
Another ham should be enough.
แน่ใจ นะ อีกอันหนึ่งน่าจะได้อยู่มา ปาใส่ไปนู่นเลยจ้ะลูก
Come on.
เออนั่นแหละ กินซะให้อร่อยทีนี้แล้วก็โกยกันได้แล้วจังหวะนี้ ไปเก็บมาไปฝั่งนี้ต่อลูก โอเคกระโดดข้ามไป
Down there, the three saints!
ข้างล่างนั่นนักบุญทั้ง สาม
We're getting closer to the way out.
มาใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับอันนี้ เปิดประตู
All right, let's be careful.
เอาละ คราวนี้ต้องระวังหน่อยแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหารโอเค เก็บแอลกอฮอล์มา ข้างหน้ามีของอยู่ไปได้นะแต่ว่าหนูเพียบเลย อย่าละกันปีนโต๊ะก่อน
We'll be safe if we go that way.
โอเคถ้าเรามาทางนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะ เย้ย
Don't fall. Don't fall.
อย่าตกอย่า ตก
We won't fall. Hold my hand tight.
ไม่ตกหรอก นะ จับมือพี่ไว้แน่นๆ โอเคตรงนี้มีแฮมอยู่ล่อมันลงมาโชะไปเลยนั่นแหละ อือหือตะกาตะกามาจากไหน
That torch.
นี่ไงคบไฟ
There's a hole in the grating.
มันมีรูในกรงด้วย
I'll lift this up. Can you get the torch?
ข้ายกนี่ขึ้นจะไปเอาคบไฟได้ไหมได้
Yes.
โอเคไปเลย ลูก
It's heavy.
เร็วหน่อย นะมันหนักมากเลยฮิวโก้
Hugo, hurry up. Come on.
เร็วเข้า
Mm.
เอ้ย เอ้ยโอ้โหไม่ไหว
Are you alright?
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
Yes, stay where you are.
ไม่เป็นไรจ้าเจ้าดูเฉยๆก่อนนะพื้นมันผุหมด
The ground is rotten.
Amicia,
ละเอมิเซีย
how, how am I going to get back?
แล้ว ข้าจะกลับไปยังไงอ่ะ
We'll find a way, don't worry.
เราจะหาทางไม่ต้องห่วง นะ
As long as you have the torch, you'll be safe.
ตราบใดที่เจ้ายังมีคบไฟอยู่เ จ้าจะปลอดภัย
But what about you?
แล้วพี่ล่ะ
We'll uh, move together.
เราจะต้องไปด้วยกันนะ ตามทางนี้
That way, the light coming through the grating will protect me too.
แสงสว่างสามารถ ลอดผ่านกรงได้แล้วมันจะปกป้องข้าด้วย
Ready?
Ready?
พร้อม ยัง
Here we go then.
พร้อมแล้วโอเคงั้นไปกันเลย
Slowly.
ช้าๆนะ ค่อยๆเดินไปนะครับ
Very good.
เยี่ยมมาก หนูก็ตามเรามาเรื่อยๆเลยเว้ยอันนี้ ชิกับฮิวโก้ไว้ดีกว่า
Look, there's a hole.
นี่ไงตรงนี้มีรูอยู่
Do you want the torch?
ข้าส่งคบไฟ ได้ไหม
Yes, there are too many rats on my side.
ได้ จ้า ฝั่งนี้หนูเยอะเหมือน กัน
But where can I get through?
แล้วข้าจะผ่านไปยังไง
The hole behind you.
รูข้างหลังเจ้า
That's the only way I can see.
นั่นแหละเป็นทางเดียวที่ข้า เห็น
Go through there and I'll meet you on the other side.
จะต้องมุดผ่านไปตรงนั้น เราค่อยเจอกันอีกฝั่งหนึ่งนะแน่ใจเห
Are you sure?
รอ
Just stop if you see rats.
งั้นเจ้าก็หยุด เดินนะเมื่อเจอหนู
I'll be with you very quickly.
น่ะเดี๋ยวข้าจะไปหาเจ้าเอง
All right, but please hurry.
เร็วๆนี้เลย โอเคได้โปรดเร็วหน่อยนะ ไอ้นี่ก็หิวมาจากไหนเฮ้ยถอยไป มาเก็บของกันแล้วกันครับซัลเฟอร์ แล้วก็ต้องเอาคบไฟไว้ตรงนี้ใช่ไหมแต่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อน เราจะได้เอาของไป craft ต่อนะครับโอเค นี่ไงเชือกแล้วก็หนังสัตว์เอามานี่ ถอยไปซะถอยไปโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราก็กลับไปได้เนาะอันนี้ ฝั่งโน้นเช็คก่อนอีกทีนึงโอเคไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเอาคบไฟไปวางนะครับ เอาไปปักไว้ตรงนี้เลยฮะ เรียบร้อยแล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบน Let's go เอาล่ะฮิวโก้ จ๋า
Be quick now.
ต้องรีบแล้วอ้าวเฮ้ย อามิเซียอามิเซียช่วยข้าด้วย
What's going on?
ฮิวโก้เกิดอะไรขึ้น
Hugo, talk to me!
ฮิวโก้ ตอบข้าด่วนไม่ตอบ เลย
Come on, come on!
อ๋อนี่ไงมีไม้อยู่โอเค เอาไม้มานี่ จุดไฟนี้ไปนะครับโอเค เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้มันมีของอยู่ เก็บมานี่ หนังสัตว์เกลือ แอลกอฮอล์เชือกครับผมโอเค ถอยไปถอยไปอย่าเข้ามาถอยไปเผาซาเรียบร้อย ทิ้งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหมด โอเคจุดใหม่ครับอันที่สอง ถอยไปถอยไป ตอนนี้ก็จุดเข้าไฟลงไปเลยเอเมเซียบนนี้
Hugo, are you all right?
ฮิวโก้ เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ตรงนี้มีหนูอยู่แต่ ข้ามาเจอแสงสว่าง
Did they bite you?
พวกมันกัดเจ้าไหมไม่แต่ข้าเจอบันได ข้าง ล่างนี่หนูเพียบ
I'll open a way through for you.
เลย
We're going to get you down from there.
โอเคเดี๋ยวข้าจะเปิดทางไปหาเจ้าเองเจ้าจะได้ลงมาที่นี่ด้วย โอเค ต้องเล็งไปที่ตะแกรงตรงนี้เอาละอามิ
Calm down, Amicia. He's fine.
เซียเขาไม่เป็นไร
You're fine.
เจ้าก็ไม่เป็นไร
Stay focused.
เราต้องตั้งสมาธิไว้ก่อนนะ อืมนั่นแหละลงมาแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาไม้นะครับ ไปจุดไฟฝั่งนู้น สร้างทางเดินให้มันเยอะขึ้นโอเค จุดปุ๊บ
These twigs burn too quickly.
ไปปั๊บ กิ่งไม้นี่มัน ไหม้เร็วเกินไปแล้ว
I won't be able to take them back long enough.
ข้าถ่วงเวลาพรุ่งนี้ไว้ได้ไม่ นาน
I have something for you.
เดี๋ยวก่อนนะข้ามีอะไรให้เจ้าด้วย ไหน อ๋อมีอีกอันหนึ่งด้วยเนาะอันนี้โอเค
Perfect.
เยี่ยมมากเลย
Thank you.
ขอบใจเจ้ามาก แล้วก็เอาหยิบมานี่หยิบไม้มาก่อน แล้วเดี๋ยวก็ต้องเดินฝ่าหนูไปว่ะอันนี้โอ้โหแล้วเส้นทางโคตรไกลเลยเว้ย ไหวไหมวะลองดูลองดูมา ไม่ลองไม่รู้ ถอยไปถอยไปเก็บผ้ามานี่ แล้วก็ทำการจุดไฟตรงนี้
Ready? You can come down now.
เรียบร้อย โอเคลงมาได้ละ แอลกอฮอล์กับผ้าเต็มแล้วโอเคมาไม่เป็นไร ลงมาเลยลูกมา
Sorry, I shouldn't have left you alone.
ข้าขอโทษนะ
It's too risky.
ข้าไม่น่า ปล่อยเจ้าทิ้งไว้คนเดียวเลยมันเสี่ยงเกินไป
That's all right.
ไม่เป็นไรครับโอเค ปีนบันไดก่อนนะจ๊ะ พี่ไปดูของก่อนนะว่ามีอะไรให้เราเก็บหรือ เปล่า
I know this drawing.
ข้าจำภาพวาดนี้ได้
A tabard from the Crusades.
เสื้อแขนสั้นของชาวครูเซด โอเคตรงนี้ไม่น่ามีอะไรละ เอ้ยนี่ไงตรงนู้น ยังมีของให้เราเก็บอยู่ เก็บมาซะ เอ้ยได้ tools มาด้วยครับอันนี้ อุปกรณ์อัปเกรดนะฮะ ถ้าเจ้านี่ไม่มีก็อัปเกรดไม่ได้นะครับ ดังนั้นมันสำคัญมาก
Follow me.
Of course.
ๆโอเคตามข้ามาแน่นอน ลงมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะมาเลยจ้ะลูก แล้วก็เดี๋ยว หยิบกิ่งไม้มานี่แล้วก็จุดไฟซะไปไปต่อ มากันเยอะเหลือเกิน ถอยไปนั่นแหละ โอเคทีนี้ก็ยาวๆครับวันนี้ ยาวๆเลย ไปหยิบฝั่งนี้มา แล้วก็จุดไฟนะครับเดินไปต่อฝั่งนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อย โอเค อ่ะปลอดภัยละวางให้เลย เปิดประตูออกไปข้างนอก เออ let's go เฮ้ยนี่ไง workbench พอดีเลย อัปเกรดของก็ได้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกโหลดผี ได้เชือกมาเยอะมากกว่าอันนี้ เอาละสุสาน
Thank you. We can get out of here now.
ขอบคุณพระเจ้า ออกจากที่นี่กันได้แล้ว
Yes, far, far away.
ใช่หนีไปได้ไกลโพ้นเลยล่ะ โอเคตอนนี้เราสามารถอัปเกรดของได้สองอย่างนะครับแต่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอันนี้ อ่าระหว่าง pouch นะครับแล้วก็กระเป๋าใส่กระสุน ถ้า pouch นี้สามารถ ลดระยะเวลาในการเล็งนะครับเพื่อให้ความแม่นยำสูงสุด เอาอันนี้เลยดีกว่าอันนี้มา สำคัญมากๆไอ้พวกกระสุนนี่ค่อยว่ากันทีหลัง
Not bad. Not bad at all.
โอเค ผมว่าอันนี้สำคัญกว่าเยอะเลยนะเวลาเราจะเล็งเนี่ยครับ จะได้ไม่เสียเวลา ปะ กระโดดขึ้นไปลูก
Come on, I'll help you.
Uh-huh.
โหเดี๋ยวกระตุกโหลดผีแล้วอันนี้ มา
Oh, what's that on the ground?
โอ้โหเดี๋ยวนะ ข้างล่างมาอะไรเนี่ย
We go anyway?
Yes,
เราควรจะไปดีไหม อะ
we've managed to get this far.
เรามาไกล ขนาดนี้แล้วล่ะ
We'll be fine. Just stay close.
เราไม่เป็นไรหรอกนะอยู่ใกล้พี่ไว้ โอ้ โหนี่มัน
What's that stuff on the walls?
บนกำแพงนี่มันอะไรเนี่ย
I don't know.
ข้าไม่รู้แฮะ อย่างกระรังมันเลยเนาะอันนี้ รังหนูนรก โอเคกระถางเพลิงจุดซะเรียบร้อย
They did that.
พวกมันสร้างขึ้นมานี่นา
You, you think so?
เจ้าคิดว่างั้นเหรอ
Yes, we, we're in their nest.
ใช่ เราอยู่ในรังพวกมันเลยอ่ะ
So, they're going to be even more angry?
งั้นแสดงพวกมันจะดุร้ายมากขึ้นสินะ ถูกต้องแล้วครับ แต่เราก็ต้องไปกันต่อ เดี๋ยวข้างหน้ามีกระถางอยู่นะฮะ ต้องไปให้ถึงก่อน
Amicia,
แอมิ เซีย
we mustn't touch the walls.
เราไม่ควรแตะกำแพงเลยใช่ไหม
Yeah.
ใช่
It's burning my throat.
อากาศมัน ขมคอเหลือเกิน เออ ทีนี้นะก็ปีนไปกันต่อได้ ละ
Over there!
ตรงนู้นไง
Light!
แสงสว่าง
We're there! We're there, Hugo!
เราใกล้ถึงแล้วฮิวโก้ วิ่งไปเลยจ้าจังหวะนี้
Run, Hugo, run!
เดี๋ยว ฮิวโก้วิ่งก่อนลูกหนูมาเพียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห ข้างหลังตามไปติดๆรอดละจ้า โอ้โห
We did it. We did it.
เราทำได้แล้ว เราทำได้
We did it. We...
เราทำได้
Amicia,
แอมิเซีย
I want to see Mommy.
ข้าอยากเจอแม่เหลือเกิน
I don't want her to be dead.
ข้าไม่อยากให้แม่ตาย
Hugo.
ฮิวโก้
I want her to come back.
ข้าอยากให้แม่กลับมา โอ้มานี่ลูกมา เรียกว่าเป็นฉากที่อบอุ่นมากๆนะครับผมเนาะอันนี้ พี่สาวกอดน้องชายไว้นะครับปลอบประโลมจิตใจ